ครับพี่น้องครับสวัสดีครับมื้อนี้ครับ เข้าครัวอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ อืม มื้อนี้เราได้เมนู นี่ ต้มส้มปลานิลครับเนาะ ครับเราได้ต้มส้มปลานิลมื้อนี้ครับ กำลังเดือด ครับก็จะมีเมนูตำถั่ว ตำบักถั่วแหล่ครับ น้องอาหารบ้านๆคือเก่าแล้วครับ อย่าฝ่าเบื่อเด้อพี่น้องครับ ก็สิมีนี่แหละครับ กับข้าวเฮา หลังจากมื้อนี้เฮาไปสวนมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับไปเบิ่งสวนเบิ่งไร่เบิ่งนาก็เลยเก็บบักถั่วนะครับนี่ก็มี นี่ครับพี่น้อง นี่ครับได้บักถั่วดินมานำนะครับ ได้บักถั่วดินมานำ นะครับ ครับอันนี้ก็สิเป็นถั่วแหล่นะครับเฮาสิมาตำกินแลงครับ ถั่วแหล่เฮาสิมาตำกินแลง ตัวนี้หม้อ ต้มส้มปลาพร้อมเนาะพี่น้องเนาะกำลังเดือดบุบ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 เลยครับ ช่วงนี้ก็สิเป็นผักนะครับผักที่เก็บมาจากสวนนะครับมีสิมีดอกแคป่าแล้วก็ อ่าผักใบผักชีรสเนาะพี่น้องนี่ครับ มาลวกเฮาดี กินกับแก้วนะครับ กำลังเดือดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปิดฝาไว้จะข้าวนะครับ นี่ใบกะเพราครับถอนมาทั้งรากทั้งต้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวเฮาสิเอามาปลูกครับ เนาะเฮาสิเอามาปลูกนะครับนี่ถอนทั้งรากมาเอามาต้น ในบ้านกำลังทำกับข้าวนะครับเดี๋ยวทำให้กินข้าวกันเด้อพี่น้อง นี่เป็นเมนูบ้านๆเฮานะครับถั่วแหล่ ปลูกไว้พอได้กินนะครับ นี่ถั่วแหล่เดี๋ยวเขาจะมาตำ ตำกินแซ่บๆครับ กะกะ ที่มีนี่เนาะพี่น้องเนาะ มันมันแรงนะครับก็พอได้กินอยู่นะครับมันบ่ได้งามบ่ได้ นะครับปลูกว่าจะกิน นะครับไปสวนมานะครับไปคุยมามื้อนี้ก็ได้มานะครับ นะครับได้บักหลายครับ นะครับว่าจะต้มกินนะพี่น้องเนาะ มันแบบบ้านๆนี่ครับนะปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเนาะ ครับช่วงนี้ก็จะเป็นแกงหน่อไม้ส้มเนาะครับ นี่ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่นะครับ แกงก้อนหนานี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นอาหารแลงครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อครับที่เด็ดเฮามันก็ดีนี่ครับต้มส้มปลานิลใส่ไข่มดแดงครับนี่ หอมเลย หอมเลย หอมเลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปครับ ไข่มดแดงเฮา อืม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ครับพี่น้องเลย โอ้ โอ้ ครับเขาก็จะมาปรุงเครื่อง แบบบานๆนั่นเลยครับ ชูรสน้ำปลา หยอดน้ำปลาร้าจักหน้อยนะครับ หอมหอมนัวๆ ครับน้องเบิ่งหน้าตานะโอ้ย ใส่ไข่มดแดงสุดยอดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย นะครับเดี๋ยวทำมากินน้ำกันได้ครับ ต่อไปก็จะตำบักทั่ว ทั่วแหล่ครับ เดี๋ยวแล้วพี่น้อง นี่มาซิมครับ อืมซิมซิมซิม แซ่บบ่นอนน้อง อืม โอ้สุดยอดเท่านั้นเลย เดี๋ยวใส่ผักอืมโอเค แซ่บแล้ว ครับ ใส่ผักก็เป็นวาเรียบร้อยแล้ว เอาเลย นี่ขั้นตอนสุดท้ายครับนี่เป็นวาเรียบร้อยแล้วครับเนาะ นี่ครับพี่น้องหน้าตาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะปรุง กินน้ำกันครับ ตรงนี้ก็เป็นเมนูแกงหน่อไม้นะครับ ครับพี่น้อง อ่าสุดยอด แกงต้มปลานิ่นนะครับ ต้มส้มปลานิลใส่ไข่มดแดงโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย อืม บ่แซ่บจะสิวางใดล่ะครับเอา ยังให้ตำถั่ว ถั่วแหล่ครับ